ครูเป็นผู้ริเริ่มในการทำตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือครูเนี่ย เวลาครูได้คือครูจะได้งบมาใช่ไหมคะครูก็จะจัดสรรงบอะค่ะ มาดูว่าถ้าเงินตรงเนี้ยค่ะ จะใช้จ่ายอะไรได้บ้าง
อืม
ก็จะเป็นเลือก อันนี้ก็จะเป็นเลือกทำพรมเช็ดเท้าจากห่วงผ้าค่ะ ก็แล้วก็มาหาคน แล้วก็มาจ้างวิทยากรให้มาสอนประชาชนนะคะ
อ๋อครับ อ๋อครับ
ในหมู่บ้านตำบลช้างข้าม
ครับอ่าเริ่มมานานยังครับ
อันนี้ก็คือเริ่มมานานแล้วค่ะ ก็คือ เราจะทำทุกไตรมาสค่ะ
อ๋อในรอบสามเดือน
ใช่ค่ะ ในรอบสามเดือนเนี่ย ก็คือคือเหมือนประมาณว่าในรอบหกเดือนเนี่ย เราจะมีประมาณห้าถึงหกกิจกรรม ก็คือจะให้ประชาชนในตำบลช้างข้ามได้ทำกันค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือจะเป็นการฝึกอาชีพไป แล้วก็อาจจะเป็นการต่อยอดอาชีพเขาหรือว่าเป็นการสร้างอาชีพใหม่ให้เขาได้ด้วยค่ะ
โอ้ครับเป็นโครงการที่ดีนะช่วยส่งเสริมเนาะ
ค่ะ
อืมแล้วช่วงนี้เศรษฐกิจก็ช่วงโควิดด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า อ่าขายแพงไหมครับ
ขายไม่แพงค่ะ
อ่าผืนละเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ขายผืนละ ขายผืนละเท่าไหร่
สามถึงสองร้อย
สามผืนสองร้อยค่ะ
สามผืนสองร้อยอืม
ถ้าสายสี
อ่าเรา
ถ้าสายสี
เราวางไว้ว่าถ้าเราทำแล้วเรามีที่ส่งไหมจะไปขายที่ไหนอะไรเงี้ย
แถวที่สองแล้วค่ะ
อันนี้ก็คือ ต้องแบบไปขายตามบ้านของผู้เรียนนะคะที่เขาจะไปต่อยอดเขาจะไปวางขายที่บ้านหรือว่า อาจจะไปวางขายตามร้านค้าค่ะ
แล้วสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างไหมครับ
ใช่ค่ะ สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น เอาไปวางเป็นรองโค้กรองแก้วน้ำหรือว่าเป็นพรมเช็ดเท้าอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ
ได้ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าผ้าที่เราได้ทำเนี่ยคือมันหนาแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วย
อ่า ครับครับ
มันเอ่อคือพรมเช็ดเท้านะคะ อันนี้คือห่วงจากถุงเท้า เราเอามาใช้ประโยชน์คือเอามาทำพรมเช็ดเท้าหรือเป็นที่รองครกรองเขียงได้หมดเลยค่ะ
ครับ
เอ่อจะเป็นงบของกศนตำบลช้างข้ามนะคะ ที่เขามีงบมาให้ผู้สูงอายุได้เรียนรู้ค่ะ เป็นอ่าสามารถเราทำจำหน่ายทำขายได้ อันนี้ก็ประมาณสามถึงสองร้อยเพราะว่าผ้าเนี่ยมันจะทนแล้วก็สามารถอ่าซักด้วยเครื่องซักผ้าได้ แล้วก็ใช้ใช้ได้ทนมากจะจะเช็ดเช็ดเท้าเช็ดอะไรก็ได้ค่ะ
แล้วรวมกลุ่มกันหลายคนไหมครับ
รวมกลุ่มก็ประมาณสิบกว่าคนค่ะ
สิบคนแล้วเรามีที่ขายไหมครับที่ไหน
เอ่อที่ขายก็แล้วแต่ว่าเขาจะสั่งออเดอร์จากลูกศิษย์ที่ว่ามาเรียนค่ะเขาก็จะหาออเดอร์เอง
อ๋อ เรานี้ใครเป็นคนเริ่มฮะเริ่มริเริ่ม
อ่า เริ่มจากกศนเขาจะติดต่อทางครูมาสอน
อ๋อ
มามาจ้างครูสอนให้พวกเอ่อนักเรียนได้เรียนเรียนรู้กันค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ว่าเขาจะมางบไหนงบไหน
อ๋อครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นของกศน
อันเนี้ยเป็นงบของกศนค่ะ แล้วแต่ว่าเขาจะสอนตะกร้าหวาย ตะกร้าหวายเชือกมัดเชือกเทียมหวายเทียม แต่ว่าตะกร้าเนี่ยโครงน่าจะเป็นเหล็กเออจะเป็นอ่าไม้ไผ่ไม้ไผ่แท้
อ๋อ ครับ ครับแล้วแล้วแล้วหลังจากจัดการแล้วมาทำ
มันต้องรอไตรมาสหน้าค่ะ ถึงจะได้งบตะกร้าอันนี้
แล้วแล้วแล้วก็มาทำพรมเช็ดเท้าด้วย
พรมเช็ดเท้า
อ๋อครับ
วันเนี้ยมาทำพรมเช็ดเท้าค่ะ
อ๋อครับถ้าเราไม่ได้ลบ
ถ้าเราไม่สามารถมารวมกลุ่มกันได้เพราะว่าช่วงโควิดมันจะเยอะใช่ไหมคะ เราก็จะสอนออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์
จ้ะ
มีผืนเล็กผืนใหญ่ฮะหรือว่าทำผืนเนี้ย
ผืนเล็กผืนใหญ่ผืนใหญ่กว่านี้หน่อยนึงก็จะเอาไว้รองครกรองครกรองเขียง
อ๋อแล้วครับ อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็เอ่อจะผืนประมาณสามสิบยี่สิบเนี้ยค่ะ ไม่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 แพงเท่าไหร่
แพงครับผืนใหญ่ครับ
ผืนใหญ่ก็ประมาณสามถึงสองร้อย
อ๋อครับ
อย่างเงี้ยค่ะสามถึงสองร้อยแต่ว่าใช้ได้ทนมากเพราะว่าทำทำกับมือไม่ได้
อืม
เอาเอา
ไม่ได้
อ๋อ
สี่เหลี่ยมขึ้น
จักสานอะไร
ครับครับ
เนี่ยเอาสี่เหลี่ยมขึ้นเนี่ยนะ.